ตัวโค้ดที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพื้นฐานของ PyGame นะครับ บรรทัดแรกนี่คือเราจะ import เอาแพ็กเกจ PyGame มาใช้นะครับ จากนั้นบรรทัดที่ 3 จะเป็นการเริ่มต้นเกมหรือว่า initialize ตัวเกมนะครับ บรรทัดที่ 6 คือเราจะตั้งค่า FPS นะครับ โดยให้ FPS เนี่ยเท่ากับ 60 แล้วก็ตรงนี้จะดึงเอา pygame.time.clock เนี่ยเข้ามาเก็บไว้ที่ FPS clock นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันในลูปของเกมครับ ต่อไปเป็นการสร้างหน้าต่างเกมนะครับ ก็ผมกำหนดไว้ว่าให้ความกว้างเป็น 1,700 พิกเซลนะครับ ให้ความสูงเป็น 800 พิกเซล จากนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน pygame.display.setMode นะครับ แล้วก็เอาค่าความกว้างของจอหน้าต่างที่เราต้องการใส่เข้าไป แล้วก็ความสูงของหน้าจอของเรานะครับ ก็คือค่า 1,700 กับค่า 800 นั่นแหละครับ จากนั้นเอามาเก็บไว้ในตัวแปร screen นะครับ ทีนี้บรรทัดนี้คือ pygame.display.setCaption เนี่ย เราจะตั้งชื่อหน้าต่างครับ เดี๋ยวถ้ารันแล้วเนี่ยจะเห็นครับว่าชื่อหน้าต่างจะชื่อเกมหนึ่งนะครับ ทีนี้ที่บรรทัดที่ 16 นะครับ เป็นลูปวนลูปของเกมนะครับ ก็เป็นลูป while ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะให้ running เป็น true ก็คือ while true นะครับ ก็คือถ้า running เป็น true อยู่เนี่ย มันก็จะวนในลูป while เนี่ยทั้งเกมเลยนะครับ ในระหว่างเกมทำงานอยู่เนี่ย มันจะวนอยู่ในลูปนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ จากนั้นก็ตรง event นี่คือ ตรงนี้เป็นโค้ดที่จะดักเอา event เช่นการกดเมาส์ การกดคีย์บอร์ด หรือการปิดหน้าต่างที่มุมขวาบนนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย event type ก็คือ quit นะฮะ quit คืออะไร quit ก็คือเราไปกดกากบาทมุมขวาบนของหน้าต่างนะครับ ถ้าเกิดไปกดกากบาทมุมขวาบนหน้าต่างปุ๊บ running จะเป็น false ถ้า running เป็น false เนี่ย ก็คือมันจะหลุดจาก loop while ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะหลังจากเราจัดการ event เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ถ้าเรามีการอัปเดตอะไรในวนลูปของเรานะครับ เราจะมาเขียนโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้วาดรูปนะครับ ถ้าเราต้องการจะวาดอะไรเนี่ย ก็จะวาดไปตรงนี้ ส่วนการอัปเดตหน้าจอนี่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ เราก็เขียนตามนี้เลยไม่ต้องไปแตะอะไรมัน ส่วนตรง fps clock tick เนี่ย ก็คือเป็นการเซตว่าเราต้องการ FPS 60 นะฮะ เนี่ยตัวแปร FPS ข้างบนเนี่ยคือ 60 แล้วก็เราจะ FPS เราเนี่ยจะเป็น 60 นะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ และเมื่อหลุดออกจาก loop while แล้วนะครับ เราก็จะ quit เราจะออกจากเกมเนี่ย ด้วยการเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ loop while ก็คือเนี่ยฮะ loop วน loop หลักของเกมนะครับ พอหลุดออกมาปุ๊บ มันก็จะมาทำงานที่ pygame.quit ก็คือแอปเราก็จะปิดตัวไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรันให้ดูนะ Ctrl F5 นะครับ แล้วก็ นี่หน้าจอขึ้นมานะฮะ เป็นหน้าจอดำๆธรรมดานะครับ แล้วก็ที่หัวข้างบนหน้าต่างนี้คือที่เราเซตไว้เมื่อกี้ฮะ คือเกม1นะครับ แล้วเรากดปิดไป มันก็จะดับไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเกม1เป็นเกมเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าเป็น 555 อย่างเงี้ยนะครับ เราเซฟนะครับ แล้วรันใหม่อีกที นี่เปลี่ยนเป็น 555 นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะสอนเรื่อง เขาเรียกตัว template คือโค้ดพื้นฐานของ PyGame นะครับ เราก็จะกดโค้ด จะเขียนโค้ดกันอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราดูกันครับว่าจะมีอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ